รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิธีการเพิ่มของ Conversion Rate กันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกันค่ะว่า Conversion Rate คืออะไรและมีความสำคัญอย่างไรนะคะ Conversion Rate ค่ะ คืออัตราส่วนระหว่างยอดจำหน่ายสินค้าเมื่อเทียบกับยอดเข้าชมสินค้า ดังนั้น Conversion Rate ในทางออนไลน์ จะเป็นตัวบอกว่าคนเข้าเว็บไซต์จำนวนเท่านี้นะคะ มีคนสนใจซื้อสินค้าเราจริงๆ กี่คนทำให้เราสามารถประเมินได้ค่ะว่าโพสต์ของเราหรือว่า ad ของเราที่เราทำไปแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ รู้ว่าการลงเงินไปเท่านี้บาท มีคนเข้าดูเท่านี้ แล้วเราจะได้การปิดยอดขายจำนวนกี่ออเดอร์นั่นเองค่ะ Conversion Rate สามารถคำนวณได้นะคะ คือการนำจำนวนคนที่ซื้อสินค้าหลังจากคลิกเข้ามาชมเว็บไซต์เราแล้วนะคะ หารด้วยจำนวนคนที่คลิกเข้ามาชมสินค้าในร้านเราทั้งหมด ตัวอย่างเช่นค่ะ ในวันนี้มีคนทักมาแล้วก็เราปิดการขายได้ไป 10 ออเดอร์ จากคนทั้งหมดที่เขาทักมาหาเราประมาณ 100 คนค่ะ ดังนั้น conversion rate ของวันนี้ก็จะเป็น 10 หาร 100 คูณ 100 ก็คือ 10%นั่นเอง ตัว conversion rate ค่ะ เราสามารถนำมา optimize เพื่อเพิ่มยอดการขายได้ เมื่อเรารู้นะคะว่ากลุ่มคนที่มาจากโพสต์แบบไหน มีความสนใจกับเรามากกว่ากัน หมายถึงว่าในโพสต์นั้นอะ conversion rate หรือเราปิดออเดอร์ได้มาก หรือเป็นโพสต์ที่เราปิดออเดอร์ได้มากนะคะ ในอนาคตเวลาเราอยากจะทำโพสต์หรือจะยิง ad เราก็ดูตัวโพสต์ที่มี conversion rate มากๆ หรือ ad ที่มี conversion rate มากๆ ในการลองทำซ้ำและก็หากลุ่มลูกค้าใกล้เคียงดูค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าบางคนเนาะทำยังไงก็ conversion rate มันต่ำเพราะอะไร ในบางกรณีค่ะ conversion rate อาจจะไม่สูงมาก หรือเรียกว่าต่ำเลยก็ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างแรกค่ะ เวลาเราซื้อสินค้าเราก็ดูจากรูปเป็นอย่างแรกที่เราดูเวลาซื้อสินค้าใช่ไหมคะ ถ้าพวก thumbnail ไม่ดึงดูดแบนเนอร์ไม่โอเค ก็โอกาสในการชักชวนคนเข้ามาดูสินค้าหรือซื้อสินค้าของเราก็จะน้อยลง อย่างที่ 2 ค่ะ การติดต่อไม่ชัดเจน อาจจะมีการลงช่องทางติดต่อน้อย หรือบางทีอาจจะลืมลงค่ะทำให้ลูกค้าที่สนใจไม่ได้ทักเข้ามาหาเรา 3 ค่ะ หมวดสินค้าไม่เป็นระเบียบ ซับซ้อนดูยากเกินไป รายละเอียดสินค้าแต่ละตัวหรือราคาไม่ครบถ้วน อันนี้เวลาคนเขาดูข้อมูลเนาะถ้าไม่ครบบางทีเขาก็ไม่ถามแล้วแหละเขาก็ผ่านไปเลยนะคะ ก็ลงให้ครบตรวจสอบเรียบร้อยก่อนที่จะลงโพสต์หรือลง ad นะคะ สิ่งสุดท้ายนะคะ หลายๆ คนตกม้าตายเรื่องช่องทางการสั่งซื้อ ถ้าเราบอกว่าให้เขาโอนเงินมาเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะปิดการขายได้เร็วขึ้นนะคะ เมื่อกี้ดูแล้วเนาะว่า conversion rate ทำไมมันถึงต่ำรอบนี้ค่ะมาดูกันค่ะว่าเราจะเพิ่ม conversion rate ได้อย่างไรบ้างนะคะทำยังไงให้ปัง อย่างแรกก็ต้องพาดหัวให้สะดุดค่ะ พาดหัวหรือรูปต่างๆ ที่อยู่ในหน้าแรกนะคะ โพสต์ขายของหรือโพสต์ไม่ขายของใดๆก็ตาม มีความสำคัญมากที่สุด คุณต้องพาดหัวต้องใช้รูปที่สามารถดึงความสนใจของกลุ่มลูกค้าใน 3-5 วินาทีแรก ให้เขาอยากคลิกดูรายละเอียดหรือรูปสินค้าของคุณเพิ่มเติมค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ ต้องบอกช่องทางการซื้อการติดต่อให้ชัดเจน เมื่อเขาสนใจเขาก็อยากติดต่อเรา หรืออยากจะซื้อสินค้ากับเรานะคะ ดังนั้นต้องบอกให้ชัดเจนค่ะว่า สามารถคุยกับเราได้อย่างไร สามารถติดต่อสอบถามกับเราได้ตรงในช่องทางตรงไหนบ้างนะคะ รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่าย หรือช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างเช่น ให้เขาโอนเงินยังไง มีธนาคารกี่ธนาคาร หรือให้เขาไปซื้อใน Shopee Lazada หรืออาจจะมีเว็บไซต์ให้เขาไปซื้อก็ได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือวาง Layout ให้ดูง่ายค่ะ ณ ปัจจุบันเวลาคนดูมือถือหรือดูโซเชียลนะคะ เขามี ad หรือมีคอนเทนต์มากมายเลย ดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือ swipe ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูเรื่อยๆ ถ้าเราวาง layout ยากเนี้ย บางทีเขาก็ผ่านไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่น่าสนใจ ทำยังไงให้ง่ายที่สุด ดึงความสนใจคนดูให้หยุดนิ้วไม่เลื่อนผ่านเรา อันนี้ค่ะคือประเด็นที่สำคัญที่สุดนะคะ Layout ตรงนี้สามารถบอกถึงขนาดของรูปที่เหมาะสมกับแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเราทำในโซเชียลอาจจะทำเป็น 1 ต่อ 1 คือหรือเป็นรูป square นะคะ หรือรูปแนวตั้ง ส่วนบางคนที่ยังทำรูปแนวนอนอยู่ ตรงนี้ต้องบอกว่าเสียโอกาสในการทำการตลาด การทำรูปแนวนอนค่ะ เป็นการเสียโอกาส เพราะว่าเรามีช่องให้ลูกค้าดูนิดเดียวเนาะ บางทีswipe แป๊บเดียว หรือเลื่อนไถ feed ขึ้นแป๊บเดียวตัวโฆษณาหรือโพสต์เราก็หายไปแล้วนะคะ ดังนั้นก็คือเป็น 1 ต่อ 1 ค่ะ หรือแนวตั้งนะคะสำหรับโซเชียลทำให้เกาะลูกค้าหรือว่าดึงดูดสายตาลูกค้าได้มากกว่าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การทำ tracking หรือนำเครื่องมือต่างๆ มาใช้วัดผลก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่างเช่น การใช้ Google Analytics ค่ะ Google Analytics จะช่วยเราประเมินผลได้ว่า วันนี้เว็บไซต์เรามีคนเข้ากี่คนแล้วมาจากช่องทางไหน เขาสนใจอะไร และเราสามารถปิดยอดการขายผ่านเส้นทางใด ๆ บ้างนะคะ สุดท้ายค่ะ ถ้าเราเปิดเว็บไซต์เอง อย่าลืมค่ะ ตรวจสอบระบบตะกร้าสินค้าและช่องทางการขายนะคะ เพราะบางทีเว็บไซต์มันจะมี bug หรือมีสิ่งที่ทำให้ลูกค้าไม่สามารถจ่ายเงินหรือว่ากดเข้าสินค้าเข้าตะกร้าได้ ตรงนี้จะเป็นการพลาดมากๆเลย ถ้าลูกค้าอยากซื้อแล้วซื้อไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่มาถามเราหรอกนะว่าจะซื้อต่อยังไงหรือถึงจะถามก็คือถามน้อยมากๆนะคะ ดังนั้นถ้าเรามีระบบเอง ตรวจสอบระบบอย่างสม่ำเสมอนะคะ ให้มั่นใจได้ว่าเมื่อลูกค้าอยากซื้อแล้วลูกค้าต้องได้ซื้อค่ะ สรุปนะคะ conversion rate ค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน ratio ที่สำคัญในการทำ digital marketing นะคะ เป็น ratio ที่ช่วยให้เรารู้ว่าจะตั้ง budget ในการทำการตลาดเท่าไหร่ เพื่อให้มีคนเข้าดูเท่าไหร่ และสามารถปิดยอดการขายได้ conversion rate คืออัตราส่วนระหว่างยอดจำหน่ายสินค้าเมื่อเทียบกับยอดเข้าชมสินค้า ตัว ratio ตัวนี้นะคะทำไว้ให้ดีนะคะ สามารถใช้ได้เรื่อยๆสำหรับการทำ online marketing เลยค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT IT Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ